สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับต่อตอปิโดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราเล่น Roblox ใน map Teddy นั่นเอง ซึ่ง Teddy อยู่หลังหน้าต่าง ซึ่งมันน่ากลัวมากๆเลย เราเล่นเป็นเด็กที่ร้องไห้ตรงนี้ใช่ไหมโอเค กด play ไปเลยปะมาแล้วครับ chapter one ตอนนี้มีแค่ด่านเดียวนะ อะไรเนี่ย เขาบอกว่าฉันต้องไปแล้ว ขอให้สนุกโปรดอย่าทิ้งฉันไปนะ เดี๋ยวฉันกลับมา ไปเล่นกับหมี teddy bear ตัวนั้นหู ไม่ มามีอ๋อแม่น่าจะไปธุระนะครับ
Oh my God.
ตอนนี้เราต้องหากุญแจ โอ้โหมีโค้ดด้วยเดี๋ยว พวกเราแกรนดี้คุกบอดี้ช่วยกันหน่อยเร็ว หากุญแจมาเปิดนะครับ ตอนนี้ อุ้ย teddy bear มาแล้ว นั่นไงโอ้น่ากลัวมากๆ ตอนนี้แกรนนี่ล่อไปอยู่นะครับ ประตูนี้มีกุญแจไหม อันนี้ใช้ key สีแดง มีเวลา ห้า นาทีเหรอ ตอนนี้ สี่ นาทีครึ่งแล้ว ตรงนี้มีไหม ไม่มี เดี๋ยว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 ครูบอดี้มุดมา เจอกุญแจยังเนี่ยครูบอดี้นี่มุดไม่ได้ มุดไปอีกฝั่ง เจิบเจิบเจิบนี่ห้องน้ำกุญแจสีทองใช่อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียง มุดได้ไหมตรงนี้ ข้างนอก เฮ้ย เห็น teddy bear แล้ว ตรงนี้ก็มุดได้นะครับ ตรงทรายนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ ต้องขุดทรายเหรอ เดี๋ยวนะ เราไม่มีที่ขุดเลยอ่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรสักอย่าง ต้องตามหาแล้ว มา โอ้ มีประแจนะครับครูบอดี้ ห้องนี้กุญแจฟ้าโอเค ห้องตรงกลางมีต้นคริสต์มาส อู้ teddy bear teddy bear teddy bear มา โอ้ย ผ่านไปแล้ว กุญแจไม่เจอเลยเอ้ย เจอกุญแจฟ้านี่เรียบร้อย teddy bear กุญแจฟ้าเปิดกับอะไรอ่ะ อันนี้ประแจรถเข็นอยู่ข้างนอกทุกคน ด้านนอกเลย ตรงนี้อะไรห้องอะไรอ่ะ อ๋อ มีกุญแจอยู่ข้างใน แต่ไม่รู้สีอะไรนะครับ ตรงนี้หน้าต่าง มาแล้วมันมาแล้ว เดินออกทางนี้ก่อน เออ สีฟ้า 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 อันนี้สีเขียว สีฟ้าอยู่ตรงไหนอะจำไม่ได้แล้วอะข้างนอกปะตรงนี้ ไอ้นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะเรากุญแจสีน้ำเงินนี่ โอ้ตกใจ นี่ครูบอดี้กุญแจสีทองอยู่นี่ ใช่เปล่าอ๋อไม่ใช่แหละ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เจอกุญแจสีทองอ่ะ นี่ไงห้องน้ำเปิดได้แล้ว นี่เราออกมาข้างนอกครูบอดี้ขุดเลยเนี่ยขุดทราย เดี๋ยวเดี๋ยวจะคานกันทำไม <laughs> ขุดทรายนี่กุญแจม่วงนะครับสองนาทีครึ่ง ขอไปปลดล็อกก่อนไม่ ไม่ทันแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้หรือเปล่า นี่มันกุญแจสีดำหรอไม่ใช่ สีแดงไม่ใช่ สีน้ำเงิน อันนี้น้ำเงินปึ๊บเรียบร้อย เจอกุญแจสีแดงแล้ว โอเค ประตูสีแดงอยู่ตรงนี้สองนาทีปึ๊บเปิดได้แล้วกุญแจสีเขียว สีเขียว สีเขียว สองนาทีเท่านั้น มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย teddy bear โอ้ teddy bear เจอเต็มเต็มสีเขียว สีเขียว นี่ไม่ใช่ นี่มันสีอ่าเราเราสีฟ้า สีฟ้า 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 คุณคุณนี่ไง สีฟ้าอยู่นี่ เปิด อ้า ตาย มาเอาใหม่ คุณแม่ช่วยผมด้วย ต้องเริ่มใหม่เลยเนี่ย ไม่รู้ของมันกระจายหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ที่เดิม พวกเราช่วยกันหาเร็วแยกย้ายปะก่อนอื่นต้องหา teddy bear ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน จะได้ไม่เจอ เฮ้ย เจอกุญแจฟ้าแล้วเรียบร้อย ประตูนี้หรือเปล่า อันนี้สีม่วง ถีบตรงนี้ นี่สีเงินอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าว้าว้าตกใจ ตกใจ ไม่ เรียบร้อย เจอกุญแจสีแดง แล้วก็เปิดตรงนี้ teddy bear หยุด เจอกุญแจสีเขียวแล้ว สีเขียว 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 เปิดตรงนี้ ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ดิ นี่มันสีฟ้า นี่เราตาบอดสีเหรอเนี่ย สีฟ้าห้องน้ำหรือเปล่า นี่มันสีทอง โอเค ข้ามก่อน สีฟ้าไหนเนี่ย โอ้ มันมาแล้ว มันตามแกรนดี้มา สีฟ้า นี่ครูบอดี้ สีทองอยู่นี่ ตามมานี่ สีทองอยู่ห้องน้ำบางนี้ ตามมาเลย ไม่ใช่ทางนั้น ใช่ทางนั้นเหรอ ทางนี้ดิ นี่ทาทางนี้ นี่แหละ สีทองอยู่ตรงนี้ อ่า เรียบร้อย ขุดทรายข้างนอก แต่ว่าเรายังหาของเราไม่เจอเลยเนี่ย สามนาทีแล้ว เอ้ย เจอแล้ว อ่า เปิดเลย ตรงนั้นแหละที่เราตาย ได้สีเขียวแล้ว สีเขียวอยู่ห้อง โอ้โอ้โอ้เท็ดดี้ เท็ดดี้ ใครโดนไล่อยู่อะแกรดดี้โดนไล่นะครับ ห้องนี้ ห้องนี้สีเขียว ว้าวอย่าเข้ามา พวกเราอ๋อแกรดดี้ บายแกรดดี้ แล้วมันเฝ้าหีบเขียวคืออะไรวะมานี่สิ โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว ต้นคริสต์มาส Jingle bell jingle bell jingle all the way ไปละโดรอมันไปก่อน เรียบร้อย ให้ครูบอดี้ล่อไปสองนาทีสี่สิบปึ๊บ สีดำ ทางออก โอเค ว้าวว้าว no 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 shift ได้ไหม shift ได้ไหม shift ได้ไหม โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันตาม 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 โอเค จุกก่อน จุกสองนาที สีม่วงอยู่ตรงนี้ มันมาแล้ว ไป ไป ไปเร็ว ไปเร็ว สีดำ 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 สีดำอยู่ตรงนี้ ใจเย็น ต่อตอร์ปิโด มีโค้ดรหัสตรงนี้ ปลดล็อกก่อนปลดปลดประตูเปิด แต่กรงไม่เปิด ปลดล็อกรหัสอะไรเนี่ย มีอะไรอีก เหลืออะไรอะ teddy bear ยืนงงอยู่ ประตูนี้ ประตูนี้ ประตูนี้ข้างนอก ข้างนอก ไปแล้วเหลือหนึ่งนาทีห้าสิบ ไม่ทันแน่ๆเลย รีบออก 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 teddy bear เดินไปทางนู้น ประตูชมพู ชมพู ชมพู หาได้จากไหนอะบ้านหลังนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขอหาก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ไง เจอแล้ว เรียบร้อย ไปแล้ว teddy bear ประตูชมพู เร็วเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็วครูบอดี้ครูบอดี้อย่าร้องไห้นะ เรามาเป็นเพื่อนแล้ว teddy bear ตามข้างหลังมา เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดประตูนี้ มีทางรอดไหม อย่าทางตันแล้วกัน ปึ๊บ อุ้ย แย่แล้ว เก็บ มันขวางเรา มา ไป พวกเรา สีขาว สีขาว ทางไหนเนี่ย สีขาวอ่ะหนึ่งนาทีมันตามเราอยู่ ไม่ สีขาวอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ ห้องนี้ สี่สิบวิเท่านั้น ปึ๊บ เปิดประตู ห้องครัว เลขอะไรอ่ะ เลขอะไรมองไม่เห็นเลย ไปเปิดก่อนแล้วกัน สามสิบวิ ไปเจอทางออกเร็วครูบอดี ทางออก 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 ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ ทางออกโค้ดอะไรอ่ะ หรือว่ามันเปิดได้เลย ปึ๊บ เรียบร้อย เท็ดดี้ไปอยู่ไหน บาสิเท็ดดี้ เราจะออกแล้วนะ bye bye ไปก่อนนะ ทำไมมาเนี่ย รอมันก่อนครับ สี่สิบวิมาแล้ว นี่เท็ดดี้ ยืนงงอะไรเรา แย่แด่เก้าวิแปดวิ แสดงว่ามันไม่ไล่แล้วนะทุกคนสามไปแล้ว bye bye ฮิวในที่สุดเราก็ออกได้แล้ว มัมมี่ไปไหน เออ อยากเล่นเป็นเท็ดดี้บ้าง อันนี้มี shop นะครับทุกคน โอ้โห มีให้เลือกเลยเท็ดดี้หลากหลายมากๆ ตรงนี้ เดี๋ยวลองเล่นเป็นเท็ดดี้ตัวอื่นบ้าง อ๋อ ต้องสะสมจิ๊กซอว์ทุกคนเนี่ย เห็นปะมีจิ๊กซอว์แค่ สิบแปด อันนี้เป็นเท็ดดี้อันนี้ อันนี้ถูกล็อกอยู่ โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวตาหน้าเล่นเป็นเท็ดดี้ดีกว่าฮ่อๆตอนนี้เนี่ย ต่อตอร์ปิโดก็ได้เป็นเท็ดดี้สมใจอยากแล้ว ตอนนี้รอ player คนอื่นก่อน ครูบอดี้กับแกรนนี่ มาสิโอ้โหโอ้ตัวเท็ดดี้มันเป็นสีแดงหมดเลยทุกคนดู โอ้ control อะไรอะคล้ายๆกาวเหรอ หรือน้ำผึ้งอะไรสักอย่างนะครับทำให้คนมาติดอ่ะเริ่มแล้วมา ได้เวลาไล่ล่าแล้วเด็กๆ I see you อันนั้นมันแกรนนี่นี่นะโอ้ยเจอแล้วเด็กๆ มานี่สิ มาเล่นกับเจ้าหมีนี่ ไม่เห็นเจ้าหมีเหรอไงนี่ไงเจ้าหมีอุ้ยเจอคนในห้องน้ำเซตเซตฉันจะกินตับเจ้าเอาไปไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวมุดไปแล้วเหรอ ไปฝั่งโน้นเฉยมา เจอแล้ว โอ้โหอย่าหนีอย่าหนีโอ้โห อะไรเนี่ย จุกเก่งเหลือเกินโอ้เก็บกุญแจไปแล้ว อ๋อรู้แล้วรู้แล้วแล้ว ต้องมีคนหลงมาตรงนี้ ชึบอ่าวางกาวไว้ตรงนี้ เรียบร้อย โดนแน่ๆ ตรงนี้มีกุญแจอันนึง โอเค เดี๋ยวต้อนก่อนต้อนก่อน นั่นไงเจอครูบอดีแล้ว เราต้อนไปทางนู้นดีกว่า โดนแน่ มา เซต เซตโอ้เอา ปิดปิดเราปิดกลับก่อน เฮ้ยนี่นี่นี่ตั้งไว้ตรงนี้ เออ เรียบร้อย อ่า ปิดไว้ ตรงนี้มีคนโดนไหม ไม่มี มาครูบอดี เซตแน่ ฮ่าฮ่า โดน จะหนีไปไหน โอ้โห นี่ไม่ใช่ครูบอดีดิ นี่มันแกรนดี้นี่นะ แกรนดี้ โอ้โห แกรนดี้ไม่โดน นี่หลบไม่ได้หรอก โดนแน่ โดนแน่ ดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ไปไหนละ ไม่อยู่เหรอเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยววันด้านหลังได้ไงเนี่ยโอ้ยดี วางไว้ วางไว้ เก็บไว้ตรงนี้ อันนั้นแน่ I see you ไม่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 ให้ออก I see you ไม่เอาไม่ให้ออก I see you ไม่ให้ออกไม่ I see you อุ้ยโดนเหมือนโดน เรียบร้อยติดแล้ว แดกกินอ๋อไม่รอดหรอก ตอนนี้เราเหลือน้ำผึ้งอยู่สามอัน โอเค แป๊บหนึ่งนะ แกรนนี่ไปไหนแล้วเนี่ย หาแกรนนี่ไม่เจอ โอ้แกรนนี่อยู่นี่ แกรนนี่จะมุดไปไหน โอ้นี่แปะไว้ แปะไว้ อันนี้ด้วยดีกว่า เออ นี่ เออ เยอะ ในหีบนั้นมียังไม่ได้ปลดกุญแจอยู่นะครับ โอเค I see you Granny แกรนนี่กับ teddy bear มาเจอกัน โดนแน่แกรนนี่จะหนีไปไหนล่ะ ครูบอดีก็ไปแล้ว เองไปพร้อมกับครูบอดีเถอะ เออเจอโดน โดน โดน โอ้โห กระโดดครับ กระโดด รอดเหรอหน่อย รอดไปได้ใช่ไหมโอ้โห มุด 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 มุดนะครับ ต้องไปทางนู้น แกรนนี่โอ้ยแกรนนี่แกรนนี่อ้าวน้อยไม่ให้นี่ ครบครับ เรียบร้อยเสร็จแน่หนึ่งนาทีครึ่งมีทางเดียวไม่น่าจะรอด ไหนมาไหมแกนี่ไปทางนู้นหนึ่งนาทียี่สิบนะครับตอนนี้แกนี่จะทำยังไง เฮ้ยเราแอบดูอยู่ตรงนี้ดีกว่ามาสิหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแกนี่ทำไงไปไหนแล้วอ่ะเอาแกนี่หายแกนี่ห้าสิบแล้วเร็วจะไปไม่ไปอ่ะฉันเปิดโอกาสให้แกไปก็ได้นะไม่มีทางไปได้แน่นอน โดนแน่ๆทุกคนถ้าแผนสำเร็จ เข้าไปสิเข้าไปสิ เอาเรียบร้อย <laughs> อะไรอ่ะติดอะไรอ่ะแกนี่อุ้ยติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ย ให้เปิดกุญแจได้อ่ะให้เปิดให้เปิดอ่ะออกได้ไหมติดแน่นอนออกไม่ได้นี่จะไปไหนเล่าโดนซะเรียบร้อยทุกคน <laughs> เกลียดแกนี่นะครับโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับก็สามารถมาเล่นกับเพื่อนๆได้เลยเออเราอาจจะเล่นเป็นเท็ดดี้ก็ได้หรือว่าจะให้เพื่อนเล่นเป็นเด็กก็ได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสุขสันต์วันปีใหม่ บ๊ายบายไม่รู้เลยหรือยังนะเออสุขสันต์วันปีใหม่มาก่อนบาย